สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน คนรักพระทุกท่าน วันพฤหัสนี้เทพพระสยามขอนำเสนอ พระหลวงพ่อทวดปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด และ เก้าสิบแปด เนื้อผงพุทธคุณผสมว่านร้อยแปดครับ ซึ่งเป็น รุ่นแรกที่พระครูวิสัยโสพล หรือพระอาจารย์ทิม ได้จัดสร้างขึ้น ประวัติพระครูวิสัยโสพล หรือพระอาจารย์ทิมพรหมประดู่ เกิดเมื่อ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า เกิดที่บ้านนาประดู่ ตำบลนาประดู่ อำเภอ โคกโพ จังหวัดปัตตานี เมื่ออายุเก้าขวบโยมพ่อได้นำท่านไปฝากที่วัดนาประดู่ ได้บรรพชาที่วัดนาประดู่ เมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ครับ ท่านได้เรียนวิชาคมต่างๆจากหลายพระอาจารย์ ในสมัยนั้น ท่านเป็นพระอาจารย์ที่มีวิชาคมสูงส่ง มีบุญบารมี และมีเมตตาธรรม สูงมาก เช่นที่วัดปราสาทถูกไฟไหม้ เจ้าวาดได้ไปขอให้พระอาจารย์ทิม ช่วยบูรณะวัด ท่านก็มาสร้างพระ ให้กับวัดปราสาท เพื่อให้ สาธุชนทั่วไป ได้มาบูชา เพื่อเป็นสิริมงคล และ ที่วัดคอกหมู จังหวัดนครสวรรค์ ได้ขอให้พระอาจารย์ทิมช่วยสร้างวัด พระอาจารย์ทิม ก็มีพระเมตตา จัดสร้าง พระหลังเตารีด ให้กับวัด คอกหมูนครสวรรค์ครับ ท่านมีเมตตาสูงส่งมากครับ ท่านมรณภาพเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย เป็นต้นไป ท่านสร้างพระ สร้างเหรียญ สร้างรูปหล่อ หลวงพ่อทวด ไว้เป็นจำนวนมากครับ จนถึงปี สองพันห้าร้อยเก้า วันนี้ขอนำเสนอ พระ หลวงพ่อทวดปี เก้าเจ็ด พิมพ์ใหญ่ลายจุดครับ ชมภาพครับ เห็นไหมครับ ที่ลายจะไม่จุดอยู่ครับ ชัดเจนครับ ถ้าพิมพ์ใหญ่ลายจุดนี่ครับ จะมีหัวขีดครับ นี่ครับ เป็นเส้นผิว มาหาขอบพระครับ อ่อนผิวนะครับ นี่เลยครับ พิมพ์ใหญ่ลายจุด เห็นไหมครับ เป็นพระ หลวงพ่อทวดนั่งปาง สมาธิครับ ชมภาพครับ นี่เลยครับ พิมพ์ใหญ่หลายจุดครับ องค์นี้ แต่งทองแดงเล็กน้อยครับ เห็นไหมครับ ชัดเจนนะครับ ดูด้านหลังครับ เป็นผ้าที่ค่อนข้างจะหนานะครับ เห็นไหมครับ พระทุกองค์ ด้านหลังจะเห็น มีเม็ดดำๆ อยู่นะครับ จะมีเม็ดดำ บางเม็ดจะแวววาวนะครับ นี่นะครับพิมพ์ใหญ่หลายจุดครับ หัวขีด องค์ต่อไปครับ เห็นไหมครับลายจุดนะครับ หัวขีด องค์นี้แต่งทองเล็กน้อยครับ สวยสง่างามมากครับ ชมข้างหลังครับ จะมีเม็ดดำๆ ถูกแสงไฟแล้วจะแวววาวครับเห็นไหมครับ นี่ครับ ทุกองค์จะต้องดูข้างหลังนี้ครับ ถูกไฟจะมีแสงแวววาวนะครับ อันนี้เป็นของแท้ครับ องค์ต่อไปครับ เห็นไหมครับ ไหล่มีจุดชัดเจนครับ ตรงหัวด้านซ้าย จะมีขีดออกมาหาขอบพระครับ เห็นไหมครับพิมพ์พระจะชัดเจน ชมข้างหลังครับ จะมีเม็ดดำๆ บางเม็ดจะมีประกายนะครับ ถูกแสงไฟ เห็นไหมครับ จะมีเม็ดแวววาวอยู่ครับ ดูความเก่า ความแกร่ง ความเป็นธรรมชาติขององค์พระครับ องค์ต่อไปครับ เห็นไหมครับจุดที่หัวไหล่ครับ หัวขีด องค์นี้ แต่งทองเล็กน้อยครับ สวยสง่างามมากครับ เห็นความเก่าไหมครับ พิมพ์ชัดเจน ชมข้างหลังครับ จะเห็นเม็ดดำๆ จำนวนมากครับ ลอยขึ้นมาครับ บางเม็ดจะมีแสงแวววาวนะครับ คือมวลสารพุทธคุณ เห็นไหมครับ เป็นอย่างนี้ทุกองค์นะครับ วัดช้างให้ องค์ต่อไปครับ จุดที่ไหล่ชัดเจนครับ หัวขีดนะครับ คราบไข สีขาวสีน้ำตาลขึ้น ชมข้างหลังครับ นี่แหละครับ จะมีเม็ดดำๆนะครับ บางเม็ดจะเป็นประกายแวววาวนะครับ ได้โปรด ช่วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ขอบพระคุณมากครับ